เหมือนแม่กับลูกเลยป้าย่า
โอ
โอ้โอ้โอ้ยเวอร์เวอร์เวอร์
้ ย เจ็บมากเลย
อย่าเวอร์อย่าเวอร์อย่าเวอร์ไม่ได้เข้าไปไหนเลยอยู่แค่ปากถ้ำเนี่ยลองสหูอยากใครจะฆ่าตะแกรงอ่ะ อีกข้างนึงหันมาอีกข้างนึง
ไอ้ลังเลิงขนไปให้หมดเลยนะ
ป้าย่าเป็นทุกอย่างแล้ว
ป้าย่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอหาที่นอนให้พี่เขาว่าจะนอนฟรีหรือนอนรีสอร์ทได้หมดเลยตอบก่อนสองวันเองอดทนนะคะข้าวมี
โอ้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 ยแหมแอลกอฮอล์เย็นหน่อยก็โอ๊ยไม่ได้ไปไหนเลย
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเข้าลึกนะ
โอ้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 ยังไม่ได้เนี่ย
ฟินไหม มันฟินไหม
เดี๋ยวพี่โนดหมดกันศักนินรัต
เนี่ยขี้หัวออกมาแล้วเนี่ย
อืม
เห็นไหม
ดาวัฒนาด้านในบังเกิด
เนี่ย
ฟินไหมป้าฟินเวอร์ใช่ไหม
โอ้โห หน้าป้าแบบฟินมากอะ
โอ้ย
อืมฟินจัดดูหน้า
เออแบบฟินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรฟินอ่ะทำอะไรร้องอดควรแบบโอ้โหอย่างกับแบบใครก็ฆ่าตะแกรงอะนะเปล่าหรอก
เอ่อ เสียงที่พี่ๆได้ยินไม่ต้องตกใจนะคะ เขากำลังถ่ายรายการกันอยู่นะคะ
ป้าเก็บอันนี้เอาไว้กับอันนี้ต้องเอาเอาคืนแต่ว่าเดี๋ยวขอถ่ายไว้
สะอาด
อืมพอแล้วนะ
อุ้ย
สะอาดไหมเนี่ยสะอาดไหม
สะอาดสะอาด
โอ้สะอาดนะ
ป้าป้ากินหน่อยป้าอ๋อไม่ใช่
นะ
ดมดมดมนี่หอมไหม
อ๋อ
อุ้ยก็ดมดิ
หยอกหยอก
ดมสิของตัวเองอ่ะ
หยอกป้าหยอก
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ฟินไหมรู้สึกดีไหมป้า
โอ้ย
นี่ทักปั๊บทักปั๊บฟินปุ๊บ
อ๋อ รู้ไหมเวลาเขาปั่นหูนะเขาเขาต้องทำเสียงเงี้ยอ๋ออ๋อ
อย่า
อ๋อ
เดี๋ยว
นี่เข้าใจไหมอะไรเอ๊ะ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 อ๋ออ๋อโอ้อู้นี่นะ
ขี้ใครเยอะไหมป้ายายา
มันแบบเหงื่อไง
อืม
ของใครอะป้าของป้าป่ะไม่ใช่ของเราเนี่ยเอามาทำไมอะของใครเขาเนี่ยมาป้าเอามาทำไม
ดีรู้สึกดียังมา
มาป้าเพลินใช่ไหมเพลินไง
แต่ก็ไม่คิดว่าทำอะไรได้เร็วอย่างนี้เลย รู้เลยมันไม่ได้ทำอะไร
ป้าเอาให้ได้แปดนาที
ปิดหรือยัง
ป้า ป้าถูกจริง ๆ หนูไม่ได้ล้อเล่น
เดี๋ยวความจริงอะไรก็จะเกิดขึ้น
เช็คเก่าหูก่อนเอามาอันนี้ยืมมาอันนี้
ป้ายาย่าเป็นทุกอย่างให้ป้ารัตนาแล้ว
มา หูข้างเลย
ยันอะไรนะหัวจดเท้า
พี่ใคร ลืมเอานั่นมาเนี่ยธนบัตรก้อนอะเนี่ยหมดเนี่ยข้างปีกหูปีกหูอะของตัวเองอะเป็นนางพยาบาลเคยดูแลคนอื่นนะแต่ตอนนี้ทำไมต้องให้คนอื่นเขาดูแลล่ะนางพยาบาล เนี่ยดูเนี่ยอื้อหือเพลินเนี่ยนะเย็นเนี่ย
อืม
เย็นเย็นไงแล้วก็เลยเพลินเพลินไหม
อะดีแล้วพี่
ใครใครย้อยเหรอ
นี่ ดีแล้ว
อืม
แต่เขาคิดค่าทำด้วยนะ เขาไม่ได้ทำให้ฟรีนะ
เดี๋ยวทำเสร็จก่อนนะเดี๋ยวบอกราคา
สามร้อยนะ
เนี่ย
แบงค์แดงๆสามใบป่ะ
เคยเคยขัดไอ้นี่แกไงเนี่ย
มันก็ไม่ใช่วิธีจริง
ขัดตรงตรงนี้ให้แก
อุ้ยนี่
พูดยังไง
ขอบเขือบเนี่ย
เป็นอะไรอะ เนี่ย
นะมันคล้ายๆแบบคล้ายเนื้อไม่เจ็บหรอกแค่เนี้ย
เจ็บไหม ไม่เจ็บ
คล้ายๆเหมือนหูดแล้วอะ
อืม
เนี่ยก่อนเนี้ยนะเนี่ยก่อนเนี้ยแผลขาแกอะ
จากนินรัตดา
โอเค
นางดีเดี๋ยวหวยออก
วาสนา ดนัยมาโนด
ป้าไอ้นี่เดี๋ยวหวยออกเออ
รัตนาวัฒนาสายยุ้ง อีคนประเภทนี้ไม่ใช่พระกำลังเอามือสับ
ด่ากูซะแล้วเนี่ยถ้าเป็นงามงามเนี่ยเนี่ย
โอ้ยเจ็บ
มันไม่ต้องเจ็บอะไรนักหนาแล้วมันเป็นอะไรล่ะ เนี่ยแอลกอฮอล์ถูเนี่ย
มึงไม่ใช่คนบ้านหลังนี้เลยนะ คนบ้านใต้ก็พูดกันเป็นเสียงเดียวเลย
ถามให้มีความดีมั้งไหมเนี่ย
ใช่เขาไม่ใช่คนบ้านนี้เขามาทำให้ป้าเขาคิดตังค์ด้วย
ถามจริง เออเนี่ยถ้าไม่ใช่คนบ้านเนี้ย มีคำว่าขอบคุณขอบใจสักคำมีมั้งไหม
อย่าลืม ไม่ไม่ไม่รับคำคุณขอบคุณต้องรับตังค์ป่ะ
มีไหม
มึงก็ไปอะไปรับที่อื่นเลย
เอาเขาทำให้ป้า ป้าต้องจ่าย
มึงก็ไปแหกหีแหกควายที่อื่นสิ
เนี่ยมัน
ผมไม่มีอันนั้นน่ะ
ไม่มีมีที่จะเล็บปะเนี่ยเนี่ยใส่ตามนี้เลยเนี่ย
มีที่ตัดเล็บอะ
ที่ไหนอะ
อยู่ในบ้าน
มีผมก็มีกรรไกรตัดหญ้า
มีไหม
กรรไกรตัดหญ้า
มีไหม
พี่ไม่ดูหน้าเขาว่า ปากขมุบขมิบจัดเลย
อุ้ยทำให้อย่าด่าดิ
กูสวดนะ
โอ้
โอ้ยอีปากอย่างนี้นะ
นึกว่าด่า
พระจะจัดสรรให้หายจากบ้านนี้ไปโดยคนมาแอบยิง
ทำให้อย่าด่าดิ
กูไม่ได้ด่าแล้ว
พี่มาจอดตรงร้านตรงร้านค้าเลยพี่มีคนรอรับอยู่ อ๋อเดี๋ยวตรงเนี้ยที่พี่ทำนะ
ปิดปิด ปิดฝานี่เดี๋ยวไอ้หมู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไปเลยตรงร้านค้าตรงหน้าตึกอะพี่เห็นไหม
เล็กรักนี้
อ๋อมันเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรพี่ที่จอดนั่นแหละจอดนั่นแหละเดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่ละ
ป้ายาย่าคะเดี๋ยวรบกวนหาที่นอนให้พี่สองคนนี้กับให้เขากรอกประวัติด้วยนะป้า ไอออยไปไหนเอาใบกรอกประวัติ
มันเหมือนอยู่ด้านหน้าด้านเดียวค่ะ
ให้หนูหนูไปเรียกออยหนูไปเรียกออยมาเอาใบกรอกประวัติลูก
แล้วหนูไปเรียกให้ค่ะ
โอเค แต่แต่อ่าเดี๋ยวให้น้องน้องคนสวยเขียนอะไรของ
ใครมาป้า
ป้านัดผู้ชายไว้เหรอ ป้านัดผู้ชายป่ะ
อย่ามาถามนี้นะ
ทำไมอะ
พระพูดแล้วใครที่พูดอะไรกับเธอ อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นเขาเอาเขาจะให้คนมาแอบยิง
ป้ารัตนากางเกงขึ้นหน่อยค่ะ ดึงดึงกางเกงขึ้น
อืม
โอเค
นุ่งเกงไหนนุ่งเกงไหน
มึงไม่ได้นุ่ง พอชีวิตจริงเกิดขึ้น ศักนินลัดดาวาสนาดานในยมโนคนประเภทนี้พระสงฆ์บอกให้เอ่ยปากนี่นะว่าไม่ใช่อะเอามือสับเลยพระสงฆ์
นุ่งเกงในป่ะ ป้านุ่งเกงในป่ะ
มึงไม่ต้องมาถามกูไอ้ควาย
ป้านุ่งเกงในป่ะ
กูทำกูเรียบร้อยในบ้านกู
เนี่ยทำให้เสร็จแล้วขอบคุณมีคำว่าขอบใจมีสักคำไหม
ไม่ขอบใจมึงไม่ใช่คนในบ้านกู
อ่าวที่ผายแล้ว งานนี้อุ้ยป้าอะไรอะกระเป๋าตังค์มันต้องไม่มีกระเป๋านี่ล่ะมันต้องเหน็บหน้าอกอะ
โอ้ยไม่ต้องมาสั่นกูนะ
เดี๋ยวก็หาว่านมใหญ่หรอก
เออมันไม่ใช่อย่างที่มึงคิดเลยนะ
ถามจริงกี่เดือนแล้วเนี่ย กี่เดือนแล้วเนี่ยสี่เดือนได้ยัง เนี่ยสี่เดือนแล้วมั้งเนี่ย เดินระวังระวังนะเดี๋ยวแท้งเทิงขึ้นมานะเนี่ยนะยุ่งเลยเนี่ยดูที่เนี่ยดูที่เนี่ยกลมไปหมดเลยเนี่ย โอ้ยตายแล้วโอ้
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
จับท้องตัวเองบ้างไหมเนี่ยดูที่มันแข็งไหมเนี่ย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 
พวกอายุไปไหนอะน้องบี
อืมเนี่ย
เมื่อเมื่อเช้าหนูเห็นแกทำอันนี้อยู่อะค่ะ
เออแล้วไหนกันวะอ๋อที่เที่ยงมั้งใช่ไหม
มากินข้าวมั้งอะ
ออยเอาไปมากรอกประวัติ
เนี่ย
อ๋อมากรอกประวัติต้องให้พี่แบมไขเพราะกุญแจอยู่ที่พี่แบมครับ
ป้ารัตนา บอกเขาไปว่า ป้าไม่ได้ท้องแต่ช่วงนี้กับข้าวมันอร่อย กินเยอะไปหน่อย
อืมไม่ได้กินข้าวไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยวต้องต้องต้อง
ไม่ได้กินข้าวแล้ว
มันเป็นคนอ้วน
อ๋อเป็นคนอ้วน
เพิ่มเพิ่มนิดหน่อย
อ๋ อ
เริ่ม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 สีนี่ออกแล้วเดี๋ยว
มาซื้อขวดเลยครับ
เดี๋ยวน้องชายพระสงฆ์
ต้องเริ่มย้อมใหม่แล้วเนี่ย ไม่เริ่มแล้วเนี่ยตีนพอกันเลยคนคนดูแลกับคน
เออแล้วไปซื้อขวดทำไมเรายังไม่อะไร
พอกันเลยเนี่ย
ถ้าจะอยู่ไปซื้อขวดมาเลย
เนี่ยไม่ได้ย้อมเลยเนี่ย
แล้วสนับสนุนให้เขาขายขวดกันเลย
เนี่ย
เพราะว่าผมเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าพี่แบมเขาล็อกไว้
เริ่มแล้วเริ่มย้อมแล้ว
เดี๋ยวมาจับปวดหัว
ปรัตนาป้าเขาทำเสร็จแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว ดูก่อน
ได้เวลาเก็บค่าบริการ
นวดก่อน
สามร้อยบาท
น้อย
มึงไปเก็บขี้เนี่ย
แก แกก็ยอมหมดนะ
เออ อันนี้อันนี้ก็อีกร้อยหนึ่งทำไปเลย
ทำอะไร
ร้อยหนึ่งค่านวด
อะอย่าด่าสิ อย่าด่า
กูโสดนะนี่วันทาเนี่ย
เอาโอเค
ปากอย่างนี้เนี่ยจะตายเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าผม
อือ
นวดก่อน
ได้ยิน ผมได้ยินป้ารัตนาเขาด่าเมื่อกี้
เดี๋ยวนวดก่อน
มึงเนี่ยแหละเป็นควายไม่ใช่บ้านหลังนี้เลย
อืมนวดก่อน
อะไปย่าเดี๋ยวเราจะลาคลิปนี้แล้ว
อืมทำอย่างนี้ ขอพระจัดการทำโทษอย่างหนัก
ป้ารัตนาบอกกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยป้า ป้าป้ารัตนา
ไม่ใช่ละอันนี้น่าจะไปซ้อมมวยแล้วอันเนี้ย อุ้ยสวยเลยอ่ะ
โอ้ยเจ็บมากเลยโอ้ยเดี๋ยวพี่โนดมา แอบยิงคน
นวดนวด ป้าป้านวดก่อน
โอ้ยจับเจ็บมากเลยโอ้ยเจ็บมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว อยู่เฉยๆปล่อยเฉยๆอย่าอย่า
ช่วยด้วยสิ
นี่หยุดเฉยๆเลยเกงฟ้าดีๆ
อย่าเกรง
อย่ายุ่งกับป้า
นี่เขาพูดดีจะจะสวดให้เยอะๆเลย
หาอะไรเฟี้ยงให้เลยเดี๋ยวก่อน
อีนี่จะเอามือสับเลยพระสงฆ์สั่ง
ก็เนี่ยครับ
ป้าเฉยๆ
นั่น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 ดึงเจ๊แล้วเนี่ย
บาสเอ้ยบาสบาสให้เขาเอาเหล็กออกแล้วเนี่ยข้างหลัง
เฮ้ย
อุ้ย
หักหนีเขาห้ามมือไอ้พวกนี้ก็ไว้
ดัง ดังป้า นิ้วหลุดแล้วมั้ง
เอ้ยเราถ่ายแล้วถ่ายให้เขาดูไม่ใช่เขาทำให้อ่ะ มันขนาดไหนอย่างเงี้ย
เจ็บมากเลย
เอาไปยาลาก่อน
เดี๋ยวพี่โนดพี่ศักดินรัตดาที่ไหนนั่น
ลาพี่ๆก่อน
bye bye แค่นั้นแหละ
นี่หนูครึ่งหลุมมัน.